สวัสดีเหล่า duelist วันนี้เรามาเล่น deck มีม ขอตั้งชื่อว่า Kamara ไม่ใช่บาคาร่านะ โอเค เก็บใบริมสองใบนี้ก่อน ยังไม่ได้ใช้ โอเค นี่การ์ดกรอบเงิน <laughs> เรียกเงินมาเลย ตาโต อย่างไว ไปครับ
Victory requires a sharp blade.
กีโมเปล่า ไม่โม่อะ เอ้ย แต่คิดดูอีกทีเราไม่น่ารีบลงเลย เราน่าจะลงตอนหลัง ไปอย่างรวดเร็วครับ รอบที่สาม ได้อะ ยา ผมใช้นี่เลยดีนายซากุระ ไร้ผลซะ ก็มาดีครับ ผมผ่านรัวๆ ทำอะไรไม่ได้ เดินของฉันจั่วการ์ด ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม ผ่าน เดี๋ยวรอ turn ห้ารู้เรื่อง
United, nothing can stop us.
นี่แหละ ทหารขี่แพะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าจั่วออกมาเป็น legend เดียวกัน เขาจะบวกสามสาม ถึง turn ที่ผมรอคอยจั่วการ์ด เดี๋ยวเราจะใช้ไอ ขวานคู่นะ
We go where the War Mother bids.
เพื่อเรียกมารูเดอร์ สองใบ แปดมานะครับ เกลี้ยง แหวบ เอามาโจมตีตัวเดียวอย่างนั้นเหรอ ไม่ เดี๋ยวผมค่อยสวนเธอหน้า มาเลย turn ของฉัน จั่วการ์ด นี่ผมมีมารูเดอร์สามใบ ก็คือบวกสามสามแล้วตอนนี้
Let's have some fun.
มาดิครับ และคุณฟันเหยิน โจมตี เดี๋ยวเจอพลังฟิงฟิงฟิง ฟิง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 โห
Plenty for all of us.
สะท้อนแสงวุบวับวุบวับ เอาตัวไหนมาครับ หกห้าเลยนะ อ่า และคูณของนายก็ฟันเหยินดี
Intruders, stay back!
นะ แต่ว่า turn ตั้งรับอะเราจะ ตั้งรับไม่ได้ไง ไม่นะ ไม่อยากไม่อยาก ไม่อยาก ใครร้อง เอ้า ร้องเหมือนหมาเลย อ้าว ทำไมเขารีบใช้อ่ะ ไม่บัฟให้เซจูเหรอ หรือว่าเซจูอาจจะยังไม่มา จั่วการ์ด ลงเลยดีไหมหวะ หรือไม่ลงดี เอาเลยละกันคุ้ม
We'll bring peace to Ionia,
จะได้เคลียร์การ์ดด้วย
whatever the cost.
stack เยอะจัง
What's our name again?
เชดดี้ ก๊อปปี้ด้วยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามารถช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย ให้เขาไม่เดินเส้นทางที่ผิด มันช่วยไม่ได้อะ <laughs> เราช่วยไม่ได้เพื่อน <laughs> ขอโน <laughs> สตันก่อนนะ เราเอามาโรเดอร์ไปป้องกันไม่ได้ การ์ดใบนี้ชื่อว่าผมว่าละอย่าทำผมเลย เอ้า ยิงคาม่าผม ไม่เป็นไร มีอีกใบ
Ionia.
ไอโอเนีย เถินของฉัน จั่วการ์ด <laughs> ผมมีมาละสี่ใบ โดยพลังแห่งความฟิง ฟิงฟุ้งฟริง
Anyone hurt?
หมูมา แล้วหมูสันไล
Pain is nothing.
โอนเพี้ยน คุณจะต้องเจออภินิหาร
For glory, face me!
ความฟุ้งฟริ้ง ปิ๊งปิ๊งปังปัง
Come on, boys.
ปิ๊ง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 
Plenty for all of us.
<laughs> มันแบบเจ๋งมากเลยอะ เดี๋ยวหมูอะจะต้องเป็นการสามสองชัวร์ เพราะว่าเขาไม่อยากให้หมูตาย
Who goes there?
ใช่ไหมเจ้าหมูสไลด์
Intruders, stay back!
มาเลย
Leave no survivors.
จากนั้นผมก็จะโบกมือครับ รีทิก อย่า อย่าเข้ามาใกล้นะ ไปก่อนนะ แวบ มาลาตาย โอ้โต้ม จากนั้นเราใช้การ์ดกำหมัดแล้วนะ รีเทิร์น แล้วตอนนี้ขึ้นมา
Sharpen the blade, secure the kill.
เรายังมีสตันกันเหนียวไว้อยู่นะ เตรียมตัวพนมมือ อย่าทำผมเลย ไหว้งามๆ กราบสวยๆ ผ่าน จั่วการ์ด มาครับ เจ้าหมูสไลด์ เจ้าจะทำอย่างไร อุ้ย
Stand and fight!
โจมตีเหรอ ผมเอาตัวนี้ครับ ล่อ ซื้อ
If you ain't hurt, you will.
มาดูครับว่าเขาจะเอายังไง อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้มมือหมี
Wield your fury!
ปั๊มใหญ่แล้ว <laughs> เออ ไม่ได้นะครับ คุณจะอ้า <laughs> จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ อันนี้เราเจอ deck ที่เป็น mid range นะ ก็คือต้นเกมกลางเกม แต่ว่า deck ของเราเนี่ยมันเป็น deck แบบ late game เป็น deck control ต้องรอให้ Karma up level ก่อน ถึงจะโหด เก็บไป ทั้งสามใบเลย ตาโต จั่วการ์ด เราได้ Karma ด้วย มา turn ของฉัน จั่วการ์ด เราไม่แน่ใจว่าเอาห้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งสามลงดี หนึ่งสามแล้วกัน เพราะว่า
I fight with my spirit, not my fists.
เดี๋ยวโดนยิง ไงเดี๋ยวโดนฆ่า
Hang on, Fuzzball.
เราต้องเยอะๆด้วย เอามาปั๊ม มังกร
I am.
จ้า เอ้า เราได้ Karma อีกแล้ว เหมือนการ์ดเสียสองใบเลยตอนนี้
Yup,
ใช้ไม่ได้
purple.
สี่สี่เลย ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะ ก็คือปล่อยไปก่อน เจ็บตัว เดี๋ยวค่อยลากลูลูมา
I need just a moment.
turn หน้า มานี่เลยจะปล่อยให้ buff ไม่ได้
For glory!
ตายซะ น้องลูก
It is time. Face me!
ตูม ตูม เสียดายเรามีแค่เจ็ด mana เท่านั้นเราลงขวานคู่ไม่ได้ เรียกว่าลุงเทรเวอร์แล้วกัน ถ้าเขา support เนี่ย เขาจะอัญเชิญไอตัวเนี้ยออกมา ซึ่งไอตัวเนี้ยมันไม่ได้กากนะ ไอตัวเนี้ยมันจะ copy stack ตัวที่ลุงเขา support ด้วย ลากลุงมาก่อน
Sharpen the blade, secure the kill.
เราจะไม่ ให้เขาปั๊มเรื่อยๆนะ โอเค น้ำกระเจี๊ยบดีมาก ถ้าใช้ขวานคู่จะโดนดีนายปะเนี่ย แอบกลัว หรือสตัน ลองให้เขา burn mana ก่อน อยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อ มีไหม ไม่ว่ะ โจมเลยเหรอ โถเอ้ย ไม่นะ เจ็บแน่ๆครับ ผมไหว้ก่อน อย่าทำผมเลย ผมขอร้อง ตูม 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 น้องหัวแกะเหลือหนึ่ง สดน้ำกระเจี๊ยบเลย จบ turn turn ของฉัน
Breathe in,
จั่วการ์ด
breathe out.
ดีมาก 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 ยังยื้อได้อีกยาวไกล
I'll cut them apart.
มานี่เลยมา
You're mine.
ไอ้ลุงน่ารำคาญกว่าอาลุง
Face me!
แล้วก็มังกรมาดูดเลือด อันนี้ด้วย เอ๊ะ แต่ว่าตัวเนี้ยสามารถทำกลับเป็นสตันได้ เก็บไว้ก่อนนะ อะไร เงอมังกรไม่ได้ปั๊มมาตายด้วย โอ้มเหงาเลยมังกรผม
Remember me.
โอเค ต่อไปต้องค้ามาละ เคลียร์การ์ดหน่อย เพื่อน
Where there is life, there is hope.
เขาเหลือสี่มานาไว้ตลอดเลยไม่กล้าใช้ ได้ vision บวกหนึ่งศูนย์ในรอบนี้ คือบวกให้พันธมิตรทั้งบอร์ดเลย เอ้ย มาแล้วว่ะ ดาเลีย
Mine is the hand of Noxus.
ก็ยังเหลือ สี่มานาอยู่ปะ <laughs> เอาไว้ใช้ตอนที่ไม่มีทางเลือกแล้วกัน ขอการ์ดโหดๆหน่อยครับ เออโหดมากเลย <laughs> เอ้ย แต่ว่าได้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 ใช้ได้จิ้มเลยครับหนึ่ง จากการตัวป่วน อ้าวเพิ่งฆ่า elusive แล้วดาเลียเป็น elusive อีกจากการยากด้วย และเขาก็จะ up level ด้วยนะ
None shall oppose me.
เอ อ ตายหยำหยำ เออ ดาเลียน up level
Bleed for Noxus.
เออ
On the step.
โหดเหี้ยมมากครับ ปัดคอเด็กเลยลาก่อนน้อนไม่ได้ปั๊มมังกร มานาก็เหลือเจ็ดทำอะไรไม่ได้อีก เราไม่ใช้น้ำกระเจี๊ยบเพราะว่าเดี๋ยวเขามาจะ up level แล้ว อันนี้ก็โอเคโย ดีที มันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ ต้องใช้แล้ว ขอร้องลา <laughs> โดนหลอกมาตลอด แต่คือเขาทำเหมือนว่าเขามีอ่ะ เขาเหลือสี่มานาไว้อ่ะโดนตัน ตันคาม่าทำไม ไม่เอาคาม่าลงอยู่แล้ว
You should have run.
Attack
Come on, boys.
Come on boy ตูม ตูม จบ turn เขียนการ์ดออกมาโอเคก็ถือว่าได้อยู่ จั่วการ์ด อันนี้เราได้เล็บแล้วนะจะจั่วการ์ดสองใบ เนื้อ ใช้เลย หาการ์ดหาการ์ด มันไม่มีอ่ะ
ฉันไม่มีทางแพ้หรอก ยังไงฉันก็ต้องสู้ด้วยความเชื่อมั่น เชื่อในเพื่อน และตัวเอง
เขาจะแยกเงามาอีกสอง เราต้องหาการ์ดมาเพิ่ม ใจหมองนั่งมาที่ ดูซิว่าจะได้การ์ดอะไร จั่วการ์ดจั่วการ์ดเอ้ย ยักไหลเอ้ยไม่ยักไม่ยักไม่ยักเผื่อเขามีดีนายเดี๋ยวผมยักไหลเกอร์ ว้าว very good เขาไม่มีดีนายจริงอะ มาแล้ว ผมต้องให้ตัวนี้
If you ain't hurt, you
ยังไม่พอ น้ำกระเจี๊ยบ สูตร เดี๋ยวนะคำว่าสูตรนี่แปลกๆแฮะ ตูม เหลือสองอดทนไว้ เอ้ย แป่นแป่นมา แป่นแป่นนี่ถ้าโจมตีไม่แรงพอก็คือแป่นแป่นจะบล็อกด้วยนะ เขามา up level
The answer lies within.
ใส่บาเดียให้มาโรเดอร์ ปึงปึง แย่และโดนฉีก คือผมอะทำให้มันเป็นคอนเทนต์ได้นะไอเรียกการ์ดคอร์สแปดอะ แต่ว่าผมไม่ใช้ไง เดี๋ยวหาว่าผม misplay อีก ขัดใจ เอาตัวมาบล็อกซี่ จะได้ไม่เจ็บมาก ลูลูมา ลูลู ผมมั่นใจว่าลูลู ไม่อะ เราจะเช็คว่าบนมือเขามี follower เหลือไหมใช้แก๊งหมาดำ follower ที่อ่อนที่สุดบนมือจะถูกกำจัดไป มีกี่ใบนะ มีหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบเป็นการ์ด spell โอเค จบ turn รอบที่สิบเอ็ดแล้ว แล้วเราได้การ์ดดีอยู่ และเราก็ยังเหลือน้ำกระเจี๊ยบสำรองไว้ด้วยนะ บล็อก
Act with conviction.
ไหว้ก่อนครับ เป็นเด็กดีมีมารยาทเราช่วยคาม่า และคาม่าตัวจริงก็จะเป็นศูนย์คอร์ส พอไหม ไม่พอ น้ำกระเจี๊ยบ
The body must thrive for the mind to be free.
รับไปพลังแห่งความสดชื่น จึงจึง จึงจึง เปิดคอนเสิร์ต ก็คำว่าตัวนี้จะกลายเป็นอัลเฟเมโรนะ ได้มาสองตัวศูนย์คอร์ส จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ